โอเคนี่ครับผมเซตเป็นที่เรียบร้อยครับ ชุดตีต่อ นี่ครับ สวิตช์ปิดเปิดครับผม นะครับ FC จังหวัดสกลนครนะครับ สั่งมา จัดให้ครับ นี่เป็นชุดของผมครับ เหมือนกันครับ นะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เครื่องบินนะครับ แข็งแรงทนทานครับผม ตัวนี้จะเป็น volume ครับ สามารถรีสามารถเร่งได้ครับ สามารถรีสามารถเร่งได้พัดลม พัดลมหนึ่งตัวครับ อยู่ด้านบนครับ หมวกกันน็อกมือหนึ่งครับ ใหม่ๆซิงๆ ฝั่งนี้เป็นสายกินน้ำนะครับ สายกินน้ำ ครับ ครับ สายต่อขั้วแบตเตอรี่ครับ ติดไว้ให้นะครับ สีดำสีแดงครับขั้วบวกขั้วลบ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวตอนใส่ชุดให้ดูนะครับ วิธีการใส่นะครับ ว่าจะเป็นจะได ใส่ยากก็ โอเคครับผม ครับ อันนี้ทรงพานวุฒินะครับ ชุดนี้ทรงพานวุฒิ จังหวัดสกลนคร สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อันนี้ได้ทำโปรเจกต์ขึ้นมาแห่งหนึ่งชุดครับผมเนี่ย นะครับ ทาง FC เปิ่นสั่งมานะครับ FC จังหวัดสกลนครนะครับ ผ่านวุฒินะครับ ได้สั่งมาครับผมนี่ครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่สวยงามครับ พัดลมหนึ่งตัวครับผมด้านบนครับ ด้านหลังก็จะเป็นตีระบายอากาศนะครับซีจันนะครับไม่ต้องกลัวทะลุนะครับ ตัวนี้ ด้านหนาครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบใส่พอนะครับ แล้วก็สอนการใส่นะครับ ว่า วิธีการใส่มันจะใส่อย่างไรนะครับ บางคนเปิ่นใส่ชุดหมีประจางนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องยากนะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะสติกเกอร์ด้านหน้าออกก่อนนะครับ อันนี้ไม้ซิงๆนะครับหมวกกันน็อก วิธีการใช้งานก่อนนี่ครับมี สายนะครับไว้พ่วงกับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับของรุ่นไหนก็ได้ครับยี่ห้อไหนก็ได้แต่ผมใช้เป็น รุ่นนี้ครับ ผมจะมีเป็นพวกบัวโคลบมือตัวนะครับหมายไว้ข้างแล้วครับนี่ ดำกับแดง แต่กระเป๋านี่ผมไม่ได้แถมให้นะครับต้องไปหาซื้อเองนะครับกระเป๋าครับสะพายข้างครับ ครับวิธีการใส่ก็ ง่ายๆครับ สะพายแบตเตอรี่ก่อนก็ได้ครับหรือว่าจะวางไว้ก่อนก็ได้นะครับ ครับผมก็จะใส่เป็นถุงมือผ้าก่อนนะครับ ในชุดของผมที่ ผมขายนะครับผมจะมีถุงมือพลาสติกแถมเพิ่มกับถุงมือผ้านะครับ อย่างละชุดนะครับ ใส่ถุงมือผ้าก่อนนะครับถ้าเราใส่ถุงมือยาง บดายนี่มันจะมื่นนะครับเวลาเหงื่อเขาออกนะครับ วิธีการใส่ก็สอดขาเข้าไปก่อนนะครับ นะครับ ขาเนี่ยผมจะไว้ยาวและเป็นทรงกระบอกนะครับเวลาเขาขึ้นต้นไม้มันจะขึ้นง่ายหน่อยนะครับ นะครับเพื่อเอาพับเลยครับ นะครับแล้วก็จะมียางมอเตอร์ไซค์นะครับทำเป็นห่วงนะครับเป็นยางยืดครับ นะครับ ทัดเข้าไปเลยจะได้อยู่ทรงนะครับ นะครับแผ่นฟางก็เหมือนกันครับ นะครับรัดแล้วก็ดึงขึ้นนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันย่นตรงหัวเข่านะครับ เวลาเราก้าวมันจะได้ ง่ายๆหน่อยนะครับ นะครับแบตเตอรี่สะพายไว้ข้างนี้นะครับเวลาเราหยิบจับหรือว่าปีนต้นไม้นี่ มันจะบักเกะกะเลยนะครับยูอีก็มาเกะกะครับเนี่ย วิธีการใส่นะครับก็สอดแขนเข้าไปก่อนนะครับข้างหนึ่ง แล้วก็หันข้างกับแจ้แขนซอกนะครับขยับขยับนี่นะครับ สายไฟมันยาวก็เอาสอดๆแถวๆเชือกนี่ก็ได้ครับ นะครับติด นะครับนี่เป็นรองเท้าบูทนะครับสวมไว้ด้านนอกสุดเลยนะครับ มันต้องกลัวมันมุดนะครับ ช่วงนี้มันย่นครับมันแน่นครับ ถ้ากลัวก็หาอย่างมารัดทำน้อยก็ได้นะครับ สามารถก้าวได้ นี่กรณีจะใส่ safety นะครับ นี่ผมแจ้เป็นเข็มขัดแทนไปก่อน นะครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะครับ ก้าวขาได้สบายนะครับ ครับวิธีใส่ถุงมือแบบสวมเข้าไปเลยนะครับ สวมทับชุดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยางในมอเตอร์ไซค์นะครับตัดเป็นห่วงครับผมบางๆนะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับมันฮัดแน่นครับ นะครับถุงมือเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวตัวยกกล้องมาถ่ายตอนเปิดปั๊บอันนี้ครับเนี่ย ครับวิธีการใส่ก็ง่ายๆครับเราต้องย่อตัวลงหน่อยนึงนะครับ ดึงหมวกกันน็อกขึ้นแล้วย่อตัวลงนะครับเพื่อจะใส่ชุดหมีได้ง่ายนะครับบางคนเป็นใส่ประจางเพื่อจะมาย่อตัวลงนะครับ ก็ดึงแล้วย่อตัวลงนะครับ นะครับเวลาดึงซิปขึ้นนะครับ เพื่อแหงนหน้าขึ้นนะครับซิปมันจะได้ขึ้นสุดนะครับต้องเช็คตลอดนะครับว่าขึ้นสุดก่อนนะครับ ไม่งั้นต่อสามารถมุดได้นะครับ วิธีการเปิดใช้งานนะครับ มีสวิตช์หนึ่งตัวนะครับเปิดไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นแรงสุดนะครับ เนี่ยมีตัววอลลุ่มหนึ่งตัวนะครับ สามารถรีได้ครับ รีเร่งได้ นะครับ นะครับ เราฟังนี่ก็จะเป็นสายกินน้ำนะครับเวลาร้อนๆสามารถกินน้ำได้เลยนะครับ แข็งแรงทนทานครับ ครับ สายหาย นะครับ สามารถทิ้งไฟได้เลยนะครับ โอเคครับส่วนวิธีการถอดนะครับ มาคือถอดถุงมือก่อนก็ได้ครับแต่ต้องเช็คดูก่อนนะครับว่าตัวต่อมันหมดหรือยังนะครับ บางคนก็ใส่จ้างแล้วก็ทอดบะจ้างนะครับ วิธีการทอดก็คือย่อตัวลงเหมือนตอนที่ใส่นะครับ ย่อตัวลง วิธีการทอดนะครับเอามือไขว้ไปด้านหลังนะครับ ดึงแขนเสื้อออกก่อนนะครับ เรามากดตรงบ่านะครับ นะครับง่ายๆครับผม อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับมันจะแข็งหน่อยนะครับ เวลาเราใจไป มันเมินเดี๋ยวมันจะอ่อนครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักรวมของชุดนี้ให้ดูนะครับ ว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ นี่คือ น้ำหนักรวมนะครับ ของชุดนี้นะครับ นี่ก่อน โอเคน้ำหนักรวมของชุดนี้ อยู่ที่จะเป็น2 กิโล 2 ขีดครับผม นะครับน้ำหนักรวมชุดนี้ รวมถึงหมวกกันน็อกด้วยนะครับนี่2 กิโล 2 ขีดนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับใครสนใจสั่งชุดนะครับ ชุดนี้ผมเย็บมือนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ10 ถึง 14 วันนะครับกว่าจะเสร็จนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ